สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่วิพามา รู้จักกับใบย่านางนะคะ ใบย่านางเขามีสรรพคุณทางยานะคะ ก็จะช่วยลดยาฆ่าแมลงนะคะ ในร่างกายของเราถอนพิษออกจากร่างกายเราได้นะคะ แล้วก็แก้อีสุกอีใส ตุ่มผื่นคันนะคะ และที่สำคัญก็คือคนที่มีอาการนะคะ เอ่อเขาเรียกว่าอะไร เหมือนมีไฟช็อตใช่ไหมคะ หรือเหมือนมีเข็มแทงเราอะค่ะ อันนี้เราก็ทานอาหารเป็นยาได้นะคะ โดยการของเราก็คือเอ่อ ใส่แกงหน่อไม้ ซุปหน่อไม้ แกง แกงเลียง แกงขี้เหล็ก เนี่ยค่ะ สุดยอดมากเลยค่ะ นะคะ และที่สำคัญคือ ใบย่านางนะคะ เขาลดกรด ฤทธิ์ในยูนิค กรดยูริกในหน่อไม้ให้เราด้วยนะ แล้วก็ เพิ่ม คลอโรฟิลให้เราด้วย และมีเบต้าแคโรทีน ทำให้อาหารของเรามีรสอร่อยด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ เขาลดความขมของหน่อไม้ แล้วก็ ใบขี้เหล็กได้ด้วย เห็นไหมคะ สมุนไพร และที่สำคัญไปกว่านั้นนี่ พี่วิพามาดูเถาอ่อนของเขาค่ะ อวบมากเลย ยาวเฟื้อยเลยค่ะ นี่ค่ะ เห็นอวบๆยาวเฟื้อยอย่างนี้น่ารับประทานไหมคะ เขาทานได้นะเพื่อนๆ นี่ค่ะ นี่ทานสดได้นะคะ เราเอาไปเป็นผักแหนมค่ะ ผักแหนมกับอาหารที่มีรสจัดนะคะ หรือเราจะเอาไปลวกจิ้มกับน้ำพริกก็ได้ เนี่ยค่ะ สำคัญมากเลย และที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะ เราเป็นสิวเป็นฝ้า ตุ่มคัน ตุ่มใส ผดผื่นคันเลยนะคะ เรานำน้ำใบย่านางนะคะ คั้นแล้วก็เอามาผสมกับดินสอพองนะคะ เพื่อนๆ พอกกับดินผสมกันแล้วก็นำมาพอกตรงที่ฝีก็ได้แต้มสิว หรือก็จะพอกหน้าเราก็ยิ่งดีใหญ่เลยนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพี่วิด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่วิทำคลิปดีๆต่อไปนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ